3คำพูดยอดฮิตที่เป็นพิษกับตังในกระเป๋าคุณ เราทุกคนนะคะมีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยเราอยากจะเก็บมันไว้ หรือเราอยากจะใช้ยังไงกับมัน เรามาดูนะคะว่าคุณมี 3คำพูดพิษๆที่จะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณเนี่ยมันหายไปจากกระเป๋าคุณ มีคำว่าอะไรบ้างคำแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ โอ้ยช่วงนี้จนว่ะช่วงนี้ถังแตกว่ะช่วงนี้ไม่มีเงินเลยว่ะ คำพวกนี้ห้ามใช้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะขาดอยู่ในตอนนั้นจริงๆ เพราะทันทีที่คุณพูดคำว่าคุณขาด จิตใต้สำนึกของคุณจะจำคำว่าขาด แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนขาดอย่างนั้น อารมณ์ของเราเป็นแบบไหน มันจะทำให้ผลลัพธ์ของเราเป็นแบบนั้น คุณสร้างความรู้สึกว่าคุณขาด คุณก็จะขาดมันจริง ๆคำนี้นะคะ เป็นคำที่คุณแม่ครูง้อเนี่ยห้ามมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเขาจะไม่ให้ลูกพูดคำว่าไม่มีจนเขาจะไม่ให้พูดคำนี้เลยคำที่สองของมันต้องมี ชอบก็จัดจะประหยัดทำไมประหยัดไว้เพื่ออนาคตไง คือครูไม่ได้บอกว่าเราห้ามซื้อของที่เราชอบหรือต้องการนะคะครูก็ซื้อ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสั่งจิตตัวเองว่าชอบก็จัดประหยัดทำไมหรือของมันต้องมีของมันต้องมี มันเหมือนเราเป็นคนที่ตกเป็นทาสกิเลสอะคือตกเป็นทาสความอยากอยากมันก็ชากหัวเราไปก็ได้ค่ะแม่ลากหนูไปเลย คุณจะเป็นคนที่แพ้ความต้องการตลอดเวลาย้ำนะไม่ได้ห้ามการใช้นะ แต่อย่าติดปากคำว่ามีต้องใช้ เพราะมันไม่จริง ใช้ด้วย เก็บด้วย ออมด้วยลงทุนด้วยต้องทำให้ครบค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ เงินไม่ได้สำคัญอะไรกับชีวิตฉันขนาดนั้น เชิดเชิด เชิดไม่จริงนะพอเวลาไม่มีก็ตัวสั่นกันนะ ถูกป่ะคนส่วนใหญ่ที่พูดคำนี้นะคะ เพราะว่าโตมาจากการถูกกรอกหูมาว่า ความสุขกับเงินมันคนละเรื่องกัน จริง คนที่มีเงินไม่ได้แปลว่าเขาจะมีความสุขทุกคน เหมือนกันคนที่จนก็ไม่ได้มีความสุขทุกคน ความสุขกับเงินไม่ใช่เรื่องต้องเลือก คุณสามารถเป็นคนที่มีความสุขด้วย แล้วก็มีฐานะดีได้ ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ใช่เงินไม่ใช่เป็นทั้งหมดของชีวิตเราไม่จำเป็นต้องไล่ล่า แต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องวิ่งหนีหรือไปเชิดใส่เขา ถ้าคุณมีลักษณะการพูดว่าเงินไม่จำเป็นฉันไม่ได้ต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณจะจำว่าคุณน่ะเกลียดและปฏิเสธสิ่งนี้ และมันจะทำให้เวลาที่เงินเข้ามา คุณก็จะมีเหตุที่ต้องผลักออกไป หรือคุณจะทำให้ตัวเองตัดโอกาสที่คุณจะได้เงินหรือ flow ของฐานะดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเรา ฉะนั้นวันนี้ใครที่ติด 3 สิ่งนี้นะคะ จนฉันถังแตกช่วงนี้ไม่มีเงินเลยว่ะหรือของมันต้องมี ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะคะ หรือรวมไปถึงเงินไม่ได้สำคัญฉันไม่ได้แคร์เงิน ให้เลิกพูดซะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มี flow การเงินที่ดีขึ้นในชีวิตค่ะ ทั้งหมดนี้คือ mindset กระดุมเม็ดแรกที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งการงานการเงินของเรา หลายคนไปเรียนทักษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานทักษะการเก็บเงิน แต่สุดท้ายกลับมา broke เหมือนเดิม เพราะคุณไม่ได้เปลี่ยนกระดุมเม็ดแรก เท่านี้ใครที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ คุณต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องค่ะ